สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าก็จะเดินไปซื้อของใช้เล็กน้อยจ้ะ ก็เดินไปไม่ไกลเท่าไหร่จ้ะ ไม่ไกลหรอก ใกล้ๆแถวเนี้ยจ้ะ เดินแล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยป้า ตรงนี้หน้าถนนละ นี่มาถึงแล้วจ้ะ ก็ถ่ายบรรยากาศข้างๆ ข้างบนนี้เขาจะมีพระพุทธรูปตั้งไว้แบบ คนผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้อะไรเงี้ย ป้าก็มาถ่ายผ้าขนหนู สีสันสะดุดตาป้า ป้าก็เลยถ่ายไว้ ดูสี ก็เดินเข้ามาถ่ายใกล้ๆอีกนิดนึง อันนี้ถ่ายกระเป๋าเดินทางสีสันสดใส มีเต็นท์ด้วย ป้าชอบเต็นท์นั้น ก็เดินดูของแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย กระเป๋าเขาสี สวยดี อันนี้จะซอฟลงมาหน่อยสี กระเป๋าเยอะแยะหมด ก็เดินถ่าย ก่อนจะไปซื้อของใช้ของ ตัวเอง จักรยานน้อย จักรยานน่ารักดี การเล็กๆ ก็มีเครื่องใช้ วางขาย เต็มหมดจ้ะ แล้วก็อันน่ะ เต็นท์นั้นชอบ ก็ถ่าย บรรยากาศข้างนอกจ้ะถ่ายบรรยากาศข้างนอก ก็มาดูถ้วยชาม ถ้วยชามก็วางขายเยอะแต่อันนี้จะเข้าไมโครเวฟไม่ได้จ้ะ ป้าก็เดินดูเดินถ่ายไปเรื่อยๆ ป้าจะไปซื้อ จานชามที่ว่าเข้าไมโครเวฟได้จ้ะ เพราะว่ามากรุงเทพป้า ทำแตกหลายใบมาก ป้าก็มาดูแถวนี้จ้ะ แถวนี้เขาจะเข้าไมโครเวฟได้จ้ะ เนี่ยป้าก็แพนภาพแพนกล้องไปดู รู้สึกว่าตรงนี้มั้งที่ว่า ป้าซื้อ เต็นท์ก็ชอบถ่ายก็แวะถ่ายเต็นท์อีกเต็นท์เล็กๆน่ารักดีป้าชอบ เต็นท์ นี่เดินผ่านร้านอาหารเขาก็ไปถ่าย เขามีจุด เว้นระยะห่างด้วยไหม ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม่ใช่กล้วยไม้ ไม้ประดับต่างๆตั้งขายบนห้างอะ ก็ ถ่ายสิ่งที่มีสีสันนะจ๊ะทุกคน แล้วถ่ายแคคตัส ต้นเล็กๆอันนี้อะไรอะดอกหน้าวัวใช่ไหม ก็สีเขาก็สวยดี ก็ไม่ได้อ่านนะจ๊ะเขามีป้ายให้อ่านแต่ป้าก็ไม่ได้อ่าน ก็นำภาพสวยๆ สีสันสดใส ของไม้ประดับ นี่จ้ะสิ่งที่ได้มา อยู่ในถุงนี้แหละจ้ะ <laughs> ถึงเวลากลับนู้นตรงนู้นจะมีวินมอเตอร์ไซค์เดินห้างเหนื่อย ป้าเดินนิดเดียวป้าก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวขากลับป้าก็นั่งวินเนี่ยกลับ ป้าก็เดินลงมา แถวบริเวณวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีนกพิราบเยอะมากเลย อยู่เป็นมากอะ ฝูงอะ เป็นฝูงอะ เหมือนเขามาหากินอะไรแถวๆเนี้ยนกพิราบ เพราะเป็นตลาดเนี่ย แว้นนะจ๊ะ นั่งมอไซค์แว้นกลับละ เดินกลับไม่ไหว ทั้งๆที่ว่าใกล้นิดเดียว <laughs> ลงมอเตอร์ไซค์ก็เนี่ยมานั่งพัก อยู่ด้านหน้า ก็ได้ไส้กรอกมาลูกสาวฝากซื้อ อันนี้ <coughs> จะเย็นแล้วตอนนี้ มองดูแสงที่กระทบโต๊ะ พักเหนื่อยแป๊บมันก็เริ่มเดินจ้ะ เดินขึ้นข้างบนนะ เนี่ยจ้ะสิ่งที่ได้มา จานจ้ะ ซื้อมาแทนอันที่แตกไป ป้าล้างแตกเกือบหมดละ <laughs> ก็ซื้อมาได้เท่านี้จ้ะ ก็ไปเดินซื้อจานมา
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมป้า เหนื่อยจ้า บ๊ายบายจ้าวันนี้ บ๊ายบาย